เจริญในธรรม ท่านทั้งหลาย วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ เราท่านทั้งหลาย ผู้มีศรัทธา ในการ สร้างทานบารมีก็เรียกว่าเป็นการ ทอดกฐินตามภาษาชาวบ้านนะเนาะ ท่านก็ขวนขวายมุ่งหน้าที่จะ ไปสร้างบุญสร้างบารมีกัน ก็ถือว่า เป็นอีกเทศกาลหนึ่ง ถึงเศรษฐกิจ การเป็นอยู่จะอาจขัดสน แต่ ศรัทธา ความมุ่งมั่น ในการสร้าง ทานบารมี ของ ศาสนิกชน ผู้ที่สนใจ ในการสร้างบุญสร้างกุศลก็เห็นแล้วก็ น่าปลื้มใจ สิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ ได้คิด นะ ทำให้มันสะกิดใจ ก็ มีโอกาสไปร่วม งานกฐิน วันที่ 18 ของพระครูบาน้อยอนุตตโร คณะสงฆ์วัดป่าอภัยทาน ในแรม1 ค่ำเดือน 11 แล้วก็ วันที่ 19 ก็ได้มาร่วม ที่คณะสงฆ์ ที่จำพรรษาอยู่ที่อาสม ปู่ฤาษีเกศแก้ว ทำให้ได้คิดนะทำให้ได้ร่วมได้เห็น แล้วก็ ประทับใจ นะ กับขบวนช้างนะมาร่วมทอดกฐิน มาร่วมทำบุญ ยอมช้างตัวใหญ่ๆ เขามาฝึก ให้อ่อนน้อมถ่อมตน ให้ยอมนะ โอ้ในกระบวนการในการ ทำให้รู้ว่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ตาม ถ้าฝึกดีแล้วมันก็น่ารัก ถ้าฝึกได้มันก็เจริญ จิตของบุคคลเราก็เหมือนกันนะ จิตที่ฝึกดี จิตที่ฝึกได้ มันก็จะนำความสุข นำความเจริญ มาสู่จิตใจ พอมาร่วมทอดกฐินนะ มันก็ปลื้มใจตรงที่ เราก็เห็น การกฐิน ในกลุ่มหมู่ภิกษุ ที่การกฐินตามธรรมตามวินัยก็การไป แต่ความอัศจรรย์ ทางจิตวิญญาณ ในการกฐิน ของปู่ฤาษีเกศแก้วนั้น เรา ไม่ค่อยได้สัมผัส ไม่ค่อยได้เห็น สิ่งที่ท่านการก็คือ ปัจจัย ที่เราเรียกว่าเงินเนาะ มัน ทำให้ เราได้คิดไปเพราะท่านการ พระสงฆ์ก็ คณะสงฆ์ก็การกฐินไปท่านก็ ในคณะเป็นผู้รวบรวมศรัทธาทั้งหลาย พอเสร็จแล้วท่านก็การกฐิน การปัจจัยกันแล้วกันเนาะ การปัจจัยที่เป็นบริวารกฐิน ว่าได้ ปัจจัยเบ็ด เสร็จคร่าวๆก็ประมาณ 1,200,000 กว่าบาท ไม่รู้กว่าเท่าไหร่ตัวเลขไม่แน่นอนก็ประมาณสัก 1,200,000 นะ ท่านก็การได้ว่า 500,000 นี้นะ ไปถวายหลวงปู่เสน 500,000 ก็ให้ตัวแทนหรือคณะ มารับไปนะ ส่วน อีก 700,000 ถวาย หลวงปู่ชม นะ ทำให้เราคิดว่าเอ๊ะ ท่านจัดงานใหญ่ๆโตๆนี่นะ คนมาเอาปัจจัยมาถวายนี่ ท่านการไป อาสมอื่นหรือวัดอื่นนะไม่ได้ เก็บปัจจัยเหล่านี้เอาไว้ใช้ในที่อาสม ที่ท่านอยู่ ทำให้เราเห็นมองการไกลในย้อนไปถึง ยุคพุทธกาลที่พระบรมศาสดาของเรา ที่พระองค์อนุญาต ให้ มีการกฐิน ตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 11ถึงกลางเดือน 12นั้นก็เพราะว่า กลุ่มภิกษุ30 รูปที่จำพรรษาอยู่ที่อื่น พอออกพรรษาแล้วก็รีบมาหาพระองค์ น้ำโคลนตมเปียก แล้วก็ทำให้จีวรเศร้าหมองขาด ทำให้พระองค์ได้ อนุญาต ให้ภิกษุแสวงหาผ้ามาทำจีวรได้ นี่ก็เป็นที่มาทำให้เราได้น้อมนึกถึงว่า ถ้าหากว่า คณะสงฆ์เรา มองทัศนียภาพออกไป ให้สงเคราะห์สังคโหกัน วัดวาอาราม แต่ละสำนัก แต่ละวัด คณะสงฆ์ มองเห็นความจำเป็นความสำคัญ ในการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มันก็จะเห็นความเป็นปึกแผ่น ความ อุดมสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณไม่ตื้นเขินไม่โกรกชัน ทำให้ มองเห็นภาพของความสุข ที่เกื้อกูลกันสามัคคี กฐินะ ดึงกฐินแปลว่าไม้สะดึงคือดึงศรัทธาทั้งหลายมาร่วมกัน แล้วก็การ แบ่งปันสังคโหสงเคราะห์กัน ผ้าไม่พอเนาะสงฆ์จะเห็นสมควรแก่องค์ไหนที่จะได้ปัจจัย ได้จีวรได้ผ้าผืนนี้ไปใช้ มันไม่พอ รวมกันแล้วไม่พอผืนทำยังไงก็ ให้ผ้าให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งผู้มีสติปัญญา รู้พุทธาถารกิจรู้กิจของพระพุทธเจ้ารู้กิจที่พระองค์ อนุญาตเพื่อการใด ก็เพื่อจะให้ภิกษุสงฆ์ได้สงเคราะห์กัน สังคโหสังคโหคือสังสงเคราะห์กัน แล้วก็ช่วยกัน ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็ได้มาช่วยกันระดมกัน นี่แหละจึงเป็นที่มาของความอัศจรรย์ทางจิตวิญญาณให้สิ่งที่มีประโยชน์ย่อมได้รับสิ่งที่มีประโยชน์ ให้ศรัทธาย่อมได้ศรัทธา ให้ความเมตตาเกื้อกูลกัน มันก็จะได้คุณค่า ของความเจริญ เพราะฉะนั้น ในทางพระพุทธศาสนา มันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อน การฝึกการหัดการอบรมการพร่ำสอน ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำให้ดูอยู่ให้เห็น โอ้ มันเป็นความอัศจรรย์จริงๆความอัศจรรย์ ของบุญกุศล ความอัศจรรย์ของจิตวิญญาณที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ที่ฝึกตนแล้วเหมาะสมแก่การงานเกื้อกูลศรัทธารองรับศรัทธาเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นในศาสนา ในศาสนานั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าปิติยินดีในสิ่งที่เรา ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน เราก็จะได้เห็นเราก็จะได้ยิน เพราะฉะนั้นโอกาส กาลการ นะ จิตที่อ่อนแอ ต้องฝึกบ่อยๆเหมือนกับเราอ่อนแอในเรื่องอะไร อย่างเช่น ผ้าที่ ยังไม่ย้อมด้วยน้ำฝาดมันจะเป็นผ้าขาว เป็นผ้าสำลีเป็นผ้าขาวที่ ยังไม่เหมาะกับการงานต่างๆมันบริสุทธิ์ ก็จะต้องถูกย้อมถูกตัดก็เรียกว่าการก็คือ เอามาตัดเอามา เนาเอามาเย็บเอามาซักเอามาย้อมนะ การซักผ้าทั้งถูกขยี้ทั้งถูกทุบถูกตีกว่าจะเอาสิ่งที่มันติดมากับผ้า ที่เคลือบมากับผ้าออก แล้วก็ย้อมแล้วย้อมอีกนะ ขยำแล้วขยำอีกกว่าจะเป็น ผ้ากาสาวพัสก็คือเป็นผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาด ก็จะได้สี ที่เหมาะสมกับสมณวิสัย ไม่เก่าวาวนัก ไม่ เขาเรียกว่า ไม่ประกอบด้วยสีที่พระองค์ทรงห้าม มีสีดำ มีสีคราม มีสีเหลือง และมีสีแดง สีที่พระองค์ทรงห้าม เพราะอะไรมันเป็นสีฉูดฉาดและเป็นสี ดำเป็นสีเศร้าหมองเกินไป แต่น้ำฝาดเป็นสี บวกกัน หลายสี ที่เรามองเห็นก็สีอรุณ สีอรุณคือสีเงินสีทอง เป็นสีแห่งการสีวิไล สีที่พระคุณเจ้าห่มเขาเรียกว่าสี หมากสุกสีอรุณ สีอรุณก็คือเป็นสีที่นำความ เจริญรุ่งเรืองมาสู่จิตใจ จิตใจของคนส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์เหมือนผ้าขาว มันต้องเอามาย้อมเอามาทุบเอามาฝึก กว่าจะ ใช้ประโยชน์ได้ ในศาสนานี้ต้องอดทน ถูกดุถูกด่าถูกตำหนิ ถูกกระทบกระแทกทุกอย่าง บุคคลที่ทนอยู่ได้ จึงจะเจริญในศาสนาของพระองค์ อย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะกระทำกับพวกเธอ เหมือนช่างหม้อ ที่ยัง ทำหม้อดิบคือดินมันยังดิบอยู่ต้องนวดแล้วนวดอีกทุบแล้วทุบอีก กว่าจะขึ้นรูปได้กว่าจะ เนียนกว่าจะเป็นประโยชน์เอาไปใช้ในสาธารณชนได้ กว่าที่จะเป็นประโยชน์ในเบื้องต้น เป็นประโยชน์ในท่ามกลางและประโยชน์ที่สุดได้ ผู้หวังสาระแก่นสาร จึงจะอยู่กับเราตถาคตได้ ฟังแล้วตรงนี้แล้วมัน น่า เหมือนกับฝึกทหารที่จะไปรบฝึกนักกีฬาที่จะไปแข่งนั่นแหละ ถ้าเราไม่ผ่านการฝึกการซ้อมนะ โอกาสจะลงสู่สงครามโอกาสที่จะลงสู่แมตช์การแข่งขันนั้น ก็จะเป็นไปได้โดยยาก เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย เราจะเห็นว่าเทศกาลกฐินนี้มันเป็นเทศกาลที่ฝึกหัดอบ ทั้งอบทั้งลมทนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะควันไฟก็ดีความร้อนความหิวความหนาวจึงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายไม่ต้องห่ม เอาผ้าไปครบไตไปไหนมาไหนไปแสวงหาผ้าแล้วก็เอาผ้านั้นเปื้อนน้ำเหลืองน้ำหนองเปื้อนผ้าเก่าผ้าใหม่เอามาซัก คราบเหล่านั้นออกจะเป็นคราบแป้งคราบเลือดคราบอะไรผ้าที่ เป็นผ้าเก่าผ้าตกตามร้านก็เอามาซักมาย้อม แล้วก็เอามามอบให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งหรือ เอามารวมกันเย็บเป็นผืนใดผืนหนึ่งเพื่อจะให้การกฐิน พอการกฐินแล้ว ก็จะได้ขยายเขตในการแสวงหาผ้ามาทำจีวรออกไปถึงกลางเดือนสี่ ยอมรับว่าสมัยก่อนนั้น ผ้านี้หายากมาก ผ้าที่จะเอามาทำเป็นจีวรจึงมีการลักจีวรกันกว่าจะได้ผ้ามาเป็นผืนกว่าจะได้ผ้ามาแค่กว้าง4 นิ้ว ยาว8 นิ้วกว้าง4 คืบ ยาว8 คืบเนี่ยยังเอามาทำเป็นจีวรยังตัดว่าเป็นผ้าจีวรเพราะนั้นเศษผ้าหรือผ้าที่เขาทิ้งต่างๆนั้นมองดูแล้วกว่าจะได้ผ้ามาทำเป็นจีวรมันยากบางรูปมีศรัทธาจะบวชนาคบางตน3 ปียังแสวงหา ผ้า มาทำเป็นไตรจีวรที่จะบวชพระไม่ได้ แสวงหาอุปัชฌาย์แสวงหาคณะสงฆ์มันกันดารจริงๆสมัยก่อน ถ้าเป็นปัญจประเทศนี่5 รูป ก็บวชพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องผ้านี่จึงเป็นเรื่องที่พอพระองค์เห็น อย่างนั้นพระองค์ก็เลยว่า ถ้าคณะสงฆ์นี้จำพรรษาอยู่ตรงนี้ นะได้กรานกฐินด้วยผ้าผืนใดผืนหนึ่งแล้ว ก็ให้ขยายเขตก็เรียกว่าอานิสงส์กฐิน ไม่ต้อง แสวงหาผ้ามาจนถึงกลางเดือนสี่ จึงมีการ ภิกษุผู้มีสติปัญญารู้พุทธาสถานกิจ รู้กิจ ที่จะพึงทำในการกฐินรู้จักเดาะกฐิน รู้จัก การทำจีวร ซักจีวรย้อมจีวร พินทุ แล้วก็อธิษฐาน เหตุที่จะเดาะกฐินหนึ่งเดาะเพราะทำเสร็จเดาะเพราะทำเสร็จ เดาะเพราะทำเสีย เดาะเพราะสงฆ์พร้อมเพรียงกันเดาะ เดาะเพราะสิ้นการ เดาะ เพราะ <coughs> เขาเรียกว่า เดาะเพราะสิ้นหวังนี่ก็หมายความว่า คือ ขึงกฐินไว้ก็คือสะดึงไว้ที่จะเย็บผ้านั่นแหละ ทีนี้แสวงหาผ้าไป โยม ก็ไม่เอาผ้ามาเพิ่ม พระที่ไปแสวงหาก็ไม่ได้ส่งข่าวมาเลยเงียบนะ สงฆ์ก็เลยอ้าว คงสิ้นหวังแล้วแหละ คงไม่ต้องรอให้ถึงกลางเดือนสี่หรอกพวกเราเดาะกฐินเถอะจะได้ ไปที่อื่นได้ไม่ต้องมารอ เพราะมันสิ้นหวังเดาะเพราะสิ้นหวัง เดาะเพราะทำเสร็จ ก็คือว่าประกาศกันแล้วสงฆ์พร้อมเพรียงกันมีใครจะเอาผ้าอีกไหม สงฆ์ทั้งปวงมีใครไหมมีรูปไหน ที่จะเอาผมก็พอได้ใช้อยู่นะผ้าของผมก็ยังพอใช้ได้อยู่ผมขอใช้สงฆ์ก็เห็นแล้ว พร้อมเพรียงกันก็เดาะไป ทีนี้เดาะเพราะสิ้นการ ก็หมายความว่า หวังอยู่ แต่ทีนี้ว่าการ15ค่ำเดือน4มาถึงมันสิ้นการกฐินตรงนั้น ก็เลยต้อง รื้อ เดาะซะเดาะก็แปลว่ารื้อไม้เสดึง คือสิ้นหวัง ทั้งสิ้นหวังทั้งสิ้นการก็หมดไปนี่แหละคือ ผู้ที่จะ เป็นผู้ครองกฐินหรือเป็นผู้ที่จะ เป็นผู้รับกฐินเนี่ยต้องรู้จัก เดาะกฐิน แต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่า ส่วนใหญ่และเป็นกฐินน็อกดาวน์ กฐินน็อกดาวน์ก็คือ กฐินที่มันสำเร็จมาจากโรงงาน คือผ้าเนี่ยไม่ต้องรอ แทบจะไม่ต้องขยายเขตกฐินไปถึงกลางเดือน4หรือไปถึงสิ้นวันเพ็ญเดือน12สามารถที่จะรับเสร็จ ก็ สวดเสร็จพินทุอธิษฐานเสร็จก็เดาะได้เลยเพราะอะไร ก็เพราะว่าผ้ามันครบไต ผ้ามันครบไต ผ้ามันเหลือเฟือ ผ้ามันคือแต่ละงานละงานเนี่ยผ้านี่ เยอะแยะไปหมด เป็นร้อยๆไต พระจำพรรษา 4-5 รูปนี่แต่ว่าญาติโยมที่มีศรัทธาเอาผ้ามาถวายเป็นร้อยๆไต นี่ก็ ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะ แต่บางวัดบางสำนักนะ ท่านก็จะเอาผ้าขาว มาตัดมาเย็บมาย้อมนะในหลายสำนักในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ยังมีให้เห็นอยู่ นะเพราะฉะนั้นแม้แต่อย่างที่เจดีย์พุทธเจ้า108ของเราก็ยัง เอาผ้าขาวมาตัดมาเย็บมาย้อมมาการภายในวันนั้น แล้วก็เป็นพิธี ย้อมผ้า แล้วก็ ทำให้ยังมีพิธี กึ่งโบราณนะเพราะว่าเป็นยุคสมัยใหม่มันต้องบิ้วเข้ากัน บิวเข้ากันก็คือเอามาตัดมาเย็บ มาย้อม ภายในวันนั้นคือต้องการให้เสร็จภายในวันนั้นถ้าข้ามคืนไปก็จะเป็นนิสกิยปกิตตี ผ้านั้น ผ้ากฐินนี่เป็นอันการ อันนี้ก็ถือว่า เราต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้นเพราะฉะนั้น ท่านใดที่ปรารถนาอยากจะเห็น แนวทางกึ่งเขาเรียกว่ากึ่งโบราณเนาะ ยุคสมัยผสมผสานกันให้มาร่วมกันดูมาศึกษาดู แล้วเราจะได้เห็นว่าเป้าหมายของพุทธศาสนานี้ มีอะไรมากกว่าอะไรที่ทำ อย่างเช่นปู่เกศเนี่ยท่านการกฐิน ด้วยการปัจจัยก็คือแบ่งปันปัจจัยไปสู่อารามอื่นไปสู่อาวาสอื่น ที่ เป็นพุทธศาสนิกชนแม้แต่เกื้อกูลแบ่งปันไปถึงควานช้างแบ่งปันไปถึงกลุ่มอะไรต่างๆทำให้เราได้เห็นว่าพุทธศาสนานี้เปรียบเสมือนรอยเท้าช้าง ทุกลัทธิทุกศาสนาก็เหมือนรอยสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่สามารถเหยียบลงไปในรอยเท้าช้างได้เพราะฉะนั้นพุทธศาสนานั้นจึงไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ใครก็ตาม ที่พอเกื้อกูลได้เราก็เกื้อกูลใครก็ตาม ที่ตกทุกข์ได้ยากมา น้ำ ศรัทธาหลั่งไหลจะไปช่วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนา กับท่านทั้งหลาย เมื่อวานนี้ไม่ได้ส่งไม่ได้ทำ ก็เพราะว่าเดินทางและก็ การเดินทางไม่เหมาะก็เลยยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ